สวัสดีครับที่นี่ครับ โรงเรียนบ้านแสบงตากตุ้งสะแจนวลพยอมประชาสรรค์ ครับผม เขต ตำบล ศรีสว่างพลสาโรเอ็ดกันแล้วกันเนาะครับ วันนี้พา FC มาหยังเนาะครับที่ว่าก็เป็นเมืองกิจกรรม ซึ่งเป็นประโยชน์แก่ชุมชนครับผม ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความเคารพ ยินดียิ่งยินดียิ่งโอ้ตาบอดีครับไม่มองไม่เห็นหุ่ง ครับพี่น้องนี่คือภาพสวยๆงามๆเนาะอยู่ในเขตพื้นที่เขาใหญ่แล้วครับผม โรงเรียนบ้านแสบงตากทุ่งสะแกนนพยอมประชาสรรค์ครับยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับ ครับวันนี้มาอย่างเนาะครับปกติว่าบ่ได้มาแล้วครับ ก็มีตุลามาเห็นคุณครูบาอาจารย์เพิ่นได้เฮ็ด ได้สร้างเพื่อหยังก็เพื่อว่านะครับ ตกแต่งให้สวยงามเพิ่นว่าต้อนรับคณะผ้าป่า ที่มา ฮอดวันที่19 20บ่ครับ19 20จะฮอดจะถึงอันเดียวกันเนาะครับ สวยงามมากพี่น้องนี่ เมื่อเราก็เป็นภาพธรรมชาติโอ้ยครับขอเรียกเข้าไปเมืองในๆกันคะแนนกันแล้วกัน นี่ครับ นะครับเป็นการทำนะครับ ประการแรกครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับ ชมเชยดีใจน้ำผู้ออกแบบ นะครับเอาศาสตร์นะครับมีศาสตร์มี นะครับปากคามาหรือว่าประเภทอีโปเนาะบาดน้องเอิญครับที่มาตกแต่งนี่ครับ อันนี้ไม่ยังก่อนนี่ นี่ไหมอันนี้ไม่ยังก่อนนี่ ครับนี่แหละครับงามดีครับสวยดี พี่น้องตกแต่งแล้ว หลังจากแต่งแล้วนะครับอันนี้ยังไอประมาณจัก 10% เพิ่นว่าหัวกระเห็ด นะครับหัวกระเห็ดนี่แหละโอ้ผู้จับ <laughs> เอา นี่แหละครับขออนุญาตสถานที่กันแล้วกันเด้อนะครับสวยงามคงบ่ผิดระเบียบดอกนะครับ ผมมึงแล้วบ่มีความเสียหายหรอกมีแต่ความนะครับความดีความงามนะครับตอนรับคณะผาป่า19 20เดือนที่ห้าได้แม่นบ่ ครับ19 20เดือน กุมภาพันธ์เนาะครับเดือนกุมภาพันธ์ นะครับภาพป่าสามัคคีพี่น้องในเขต สามหมู่บ้านนะครับบ้านแสบงตากทุ่งสะแก้วนุ่มพยอมครับรวมกันซอยกัน นี่ครับมาเมืองพี่น้องนะครับโอ้ยนะครับ อันนี้ครับอันว่าเป็นนั่งแบบนะครับนี่นะครับ แล้วก็ว่าเป็นนั่งล่ำ นะครับ สวยงามไม่ดีครับส่วนนี้เนาะครับเสียวไปบดนพยอม นะครับเสียวไป ตกแต่งตะเฮ็ดบุญพระเวท
นี่สิมาฝึกเด้
นะครับก็จะมาฝึกครับนี่แหละครับพี่น้องมาฝึก2 ชั่วโมงครับเจียงซ้ำนี่แหละครับเจียงซ้ำไหนครับ ฝึกแค่2 ชั่วโมงเท่านั้น ฝึกแค่2 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับไม่ได้ฝึกโดนนี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับหันสนใจเนาะครับมาใส่ครับมาหา อาจารย์อยู่โรงเรียนบ้านแสบงตากนะครับ ศรีสว่างมุซาโลเอสมาหาเพิ่นนะครับเพิ่นสิฝึกให้นะครับ ครับสอนฟรีครับพี่น้องเอา วัสดุนะครับเป็นศาสตร์เป็นประเภทอีโปหรือว่าเป็นหยังอันนี้อันยังเคยหยังได้ไหมนี่เขาเรียกอะไร
อันนี้ไหมพรมอุปกรณ์
ครับไหมพรมเป็นอุปกรณ์ครับเอามานำนะครับ เอามานำให้เพิ่นฝึกนะครับฝึก2 ชั่วโมงก็เป็นนะครับ ย้ำนะครับสอนฟรีครับสอนฟรีบ่ได้เสียจักบาทจักสตางค์นะครับ ว่าตามซื้อกับฮ้อนเม็ดเดียวก็บ่ได้เสียนะครับ มีแต่ฟรีก็ฟรีครับ เลี้ยงเขาพร้อมเลี้ยงไอ้ก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงข้าวปุ้นพี่น้องมีกูแนวนี่นะครับเพิ่นว่านะครับ ส่งเสริมสร้างสรรค์พัฒนาชุมชนในเขต นะครับสามหมู่บ้านในเขตศรีสว่างในสายกตามญาพี่น้องให้มานะครับมามีลูกมีหลาน พ่อมีเวลามาหาเพื่อนมาหาคุณครูอยู่โรงเรียนบ้านแสบงตากนะครับ ถึงมาจะเป็นความรู้เอามาไปถ่ายรูปถ่ายรูปแม่เท่าหน่อยถ่ายรูปแม่เท่า
ไปพอใจ
ถ่ายรูปก่อน
พูดเฮ็ดนี่เอามายืนทางเดียวกันนี่นะ
หันมาให้ถูกหน่อยอันนี้มันไม่หันออก
อันคุณยายนั่นอันนั้นหันออกมาด้วย
ไม่ออกนี่ดอกที่สาม
อวยมาครับอวยมาอวยมา
เอาอวยเลยค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องอุ้ย ก็มาเด้อมาเด้อพี่น้องอยู่ในเขตสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดก็ได้นะครับมานะครับมานะครับมาหาอาจารย์อยู่โรงเรียนบ้านแสบงตากครับทุ่งสะเจียนพยอมประชาสรรค์ มาฝึก นะครับมาฝึกครับมาหาอันน้ำเพลินนี่ครับ วัสดุเป็นของหาง่ายพี่น้องศาสตร์เขาตำอยู่คู่มือเลยครับตำปุ๊บปุ๊บอยู่บนมือนี่แหละครับผาอีโป้ก็เอามาตะเฮียนเฮากับเพื่อนละเนาะคู่มือเนาะ บางมองก็เพื่อนละ50 60นี่นะครับ นี่ครับนี่คือพัสดุนะครับวัสดุเนาะนี่ครับนี่ก็เป็นไหมพรมนี่ครับเอามาเฮ็ดนี่ครับลูกหลานมาเฮ็ดมาฝึกอย่างน้อยๆครับก็ได้ความรู้ประจำตัวเจ้าของนะครับ สามารถเอาไป นะครับสามารถเอาไปบอกไปเฮ็ดให้ผู้อื่นไปบอกผู้อื่นได้นะครับ เพิ่นว่ามี ความรู้ติดตัวซ้ำมีรถทัวร์อยู่3 คันเพิ่นว่า นะครับไปตาโตกับบ่อืออยากอือจินพี่น้องหันเฮามีความรู้นะครับ ไปตาโตกับมีโทรศัพท์เครื่องเดียวกับไปได้คู่มือเนี่ยก็คือผมนี่แหละครับไปไสก็ไปได้เขาก็มีผู้ซื้อให้กินนะครับคู่มือนี่ ไปหยังครับเพราะว่าพี่น้องหูจักผมหลาย นะครับไปไสก็เอื้อนกินเซ้าๆเขาตลาดพี่น้องหลายหลายครับ ผลว่ามันกินฟรีไหม60 บาทอายพัน <laughs> เอาครับบอกหยอกกันเนาะพี่น้องหลายดีครับ เดี๋ยวลูกกลับค่อยไปกินกลับเจ็บก่อนเจ็บก่อนนี่ครับ นี่แหละครับขอบคุณคุณครูบาอาจารย์หลายๆก็แล้วกันเนาะครับว่าผิดระเบียบดอกว่าเป็นการส่งเสริม นะครับ นะครับเป็นนี่ครับเอาเดี๋ยวเขา นี่มึงเอาลวกครับโอ้ยครับสวยงามมีดีครับผมนี่ นี่นะครับ ย้ำนะครับ วัสดุเนี่ยครับอยู่เฮือนเฮาอยู่บ้านเฮาเนี่ยล่ะนะครับ เฮามีอยู่แล้วนะครับมีศาสตร์ ประเภทอีโปนะครับไหมพรมเฮาก็ซื้อมาแนวธรรมดาครับบ่กี่บาทแล้วครับผม คือเฮ็ดนี่ผมว่าบ่แพงซื้อเนื้อเอื้อนลังหนึงนะครับ ที่ดีครับนี่บ่กี่บาทนะครับได้ประโยชน์ได้ความรู้ได้ความสวยงามนะครับติดตัวนี่เพิ่นว่าเนาะครับย้ำอีกครั้งหนึงครับ มีความรู้ติดตัวเนาะซ้ำมีรถทัวร์อยู่3คัน4คันไปใส่กับบ่อดไปใส่กับบ่ลำบากไปใส่ก็ได้นะครับคือผมนี่แหละครับไปบางไหนก็ได้ชูมือนี่นะครับมันจะมีเงิน <laughs> เอาครับเอาโน่หัวมันกันมวนนะครับ เอาใส่ข้างหลังก็ได้มีเยอะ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  นี่ครับนี่ครับลูกหลานมาเฮ็ดมาฝึก นี่นะครับอ่ะ นี่ครับนักเรียนมาฝึกมาเฮ็ดนี่นะครับ ความรู้นี่ครับบ่จำซื้อครับให้เขาในสมองแล้วครับโทษเถอะครับจนมาถอหลังกล้องกับบ่ลืมนี่นะครับลืมบ่เป็น นะครับลืมบ่เป็น บ่มีวันลืมเพิ่นว่าข้าไม่มีวันลืมเพิ่นว่า <laughs> ครับขอบคุณกันแล้วกันเนาะอ่ะนี่มาจบอยู่นี่แล้วประเทศนี้ จบนี่แหละครับนี่นะครับ วันที่19 20กุมภาสิฮอดเนี่ยเนาะครับผ้าป่าสามัคคี ผ้าป่ามาโรงเรียนบ้านแสบงตากนะครับทุ่งสะเจียนนพยอมประชาสรรค์ นะครับมาซอยกันพี่น้องขอบคุณพี่น้องเนาะผู้ที่ร่วมนะครับ งานผ้าป่าหรือต่างๆเนาะครับในกิจกรรมโรงเรียนนี่ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างนะครับทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในด้านการซอยเหลือโรงเรียนทุกอย่างครับทุกอย่างนะครับ ตาไม่ก็ดีมองมาก็เห็นหุ่งครับอ้าวอยู่ดีไม่แห้งลำรวยเจริญเจริญกันแล้วกันนะครับว่าประมาทกาจะโตคนพวกเขาบอกความเดิมนะครับ อย่าลืมครับ ทำดีได้ดีนะครับทำซัวได้ซัวแต่ผมมึงเรียนมีแต่คนทำดีเมื่อทุกคนครับผมอยู่ดีไม่แห้งสวัสดีครับ